มึงต้องโป่งได้แล้วนะบูเอาดิจะสู้ก็สู้น้องสู้ได้
กูโล
กูอะไร
บูบูบอกไม่
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกมา
อยู่ในป่านี้ปะเนี่ยป่านี้มีไหมเนี่ย
มึงเข้าไปเช็คดิเฮ้ย
อายการวิ่งไปแล้วอายการวิ่งไปแล้ว
โดนเถอะเถอะ
อ้าวว่ะ
บาฟอยู่
จะตายแล้วอ่ะไอ้เหี้ย อ้าวอ้าวมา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 ไอ้สัตว์
บาฟอยู่บาฟอยู่ โอ้ยโอ้ยกูว่าตายกูว่าตายโอ้โหไอ้สัส
เอาเอาเอาอะไรเอาเอา
ไหลไหล
ไอเรียกสเกลสุดน่ารักกูว่าด้วงกูจะตีปากแตก
เอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ตายเถอะตายโอ้ยเก่งเกินน้อง
โอ้ยสวยว่าไม่ต้องถึงหน้าไม่จะตายไม่ติดตีป้อมช่วยตีป้อมช่วยตีป้อมไปลุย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 
ไปไปเร็ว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 
เฮ้ยมึงนด
เอาไอ้เหี้ย้
เย ย
มันมาเอาอะไรวะ
โว้ยเอ้ย
ไอ้แบบแล้วมึงก็เห็นคลิปวิวตั้งสองตัวได้ไอ้เหี้ย แล้วใครจะรู้อ่ะ
มีบาลานซ์มีบาลานซ์อยู่กลัวอะไรกลัวอะไรมีบาลานซ์อยู่เอาเลยเอาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมัน
จะเอาก็เอาดี
บาลอนแต่ว่า
มึง
เป็นกูกูใส่
มัน
มึงตัว
แล้วเนี่ย
มึงแทงไอ้สัตว์กู support
เอาเป็นไอ้มึงกดคิวให้เขาก่อนแล้วค่อยอี
มาการขู่ไงขู่ขู่
โอ้ยเหี้ยอะไรมันเสียเวลามานามันก็หาย
ไม่ปั๊มฮะเออเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตี
เอาเลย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  กูมาเล่นนะจะทำจะเอาอะไรก็ทำ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ได้แล้วกัปตัน โอ้
เดี๋ยวเราตรงนี้แล้วเราไปบาลอนต่อถ้าเราได้เขา
มามามาบูมาบูมาเล่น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  เยอะนะห้าตัวนะห้าตัวนะ
เอ้ากูตายเลย
โอ้โห ฝากเขาเจ้าเฉย
สวยสวยสวย
สวยสวยทุกคนสวยทุกคนทุกคนเก่งมากทุกคน
สวย สวย
เฮ้ยเซเลฟีตายแล้วเว้ย
โอ้มาน้ำหมดด้วยมาน้ำหมดด้วย
ไอ้เหี้ยริวตายได้ไง ไอ้เหี้ยริวตายฉ่ำ
น่ากลัวจัดเลยพี่
โอ้ยถอยก่อนไหมโอ้ยเยอะนะน่ะ
ถอยแล้วนะถอยนะถอยนะ
แงนแงน
หายแล้ว
เฮ้ยแครี่กู
ไอ้แก
รับกันเล่นเลย
นไอ้แกน
อ่า
Precisar que vocês ajudem aí a salvar a rainha aí. Caralho, Tsunami!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวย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 เสียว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 เลย
สวยจัดสวยจัดสวยจัด มีตัวมาหลังตัวนึง
เอาอีกตัวเอาต่อต่อต่อ
เอากันเล่นเอากันเล่น
อ้ายการเรียนกูกูโดนกูโดนแน่นอนการเรียนกูโดนแน่นอน
ไม่โดนไอ้เหี้ยมึงเห็นเพื่อนไหมน่ะ เพื่อนเต็มบ้านอ่ะ
เชี่ยเอ้ยแต่กลางหายน่าจะเติมล่างแหละว่า
ไปเคลียร์คลิปดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยสองตัวไอ้สัตว์ป่วยละ ไอ้เหี้ยสองละสามตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยกูตายแน่นอน
เอาถอย
จะอายก็ตาย
ไม่ได้ไปแล้ว
ถอยก่อน
ไอ้พี่ไอ้ไอ้ไป
รับรับไม่ว่าโอ้ก็ได้เราเราก็รับไม่ไหว
<laughs> กูหนีอะ <laughs> กูหนีจนแบบเฮ้ยอ๋อ
ไป เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้นะ
เฮ้ยยังไม่ถึงนะ
โอ้โหยังกับบล็อกตัด
มาช่วยบูกันเถอะ
ช่วยบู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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย
เฮ้ยได้ได้ขึ้นแม่น้ำขึ้นแม่น้ำแม่อ่าวแม่น้ำคงคากูไปแล้วเฮ้ย
มาทางคงคาเฉย
これぞ本物のドリフト。
ยังอยู่อ่ะตอนนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกูโดนป่ากูโดนป่า
สวย
ไปด้วย
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
อ่ะ
โอ้โหดอเทคแตก
เอาป่าไหม
อะไรมันถึกอะไรมันถึก
อ่าใช่ สวยช่วยช่วยป่าก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน
ไอ้กลางก็เสียป่ะ
กูโดนลุมจัด
มา ทำที่โบ
ลงไปนะ
สวยโบเก่งสวยสวยสวย
ฟรี พี่ไอกูฟรีจัดอ่ะ
รถหน้าบู
ไอ้เหี้ยกูยื้อมันต้องนานไอ้สองตัวเนี้ยไอ้สัตว์กูก็ลำบากว่าจะมีใครสักคน
<laughs> ไปช่วย
ดีคอยเรา
ช่วย carry หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูว่ากูว่าคุมแล้วเนี่ย
แล้วแล้วช่วยไม่ได้ด้วย
<laughs>
บูไล่ไอโฟอยู่ตอนนั้น
รอแป๊บนึงสามวิ
กลัวคาเมเลียสุดละ
เออจริง โดนตีหมดโดนตีหมด
ยำกันมา
ใครเขาโดนย่ำวะ
บูฟูคอมโบพี่บูฟูคอมโบ
ไอ้เหี้ย
ป้องกันป้องกันปกป้อง carry ปกป้อง carry เท่าชีเว้ย
ไอ้แล้วใกล้แล้วจะเดินเข้าไปทำไมวะเนี่ยโอ้ย
ไอ้
เดี๋ยวลงไปเอ๊ะจะลงไปแกงนี้มัน การคิดไปแกงดีไหม
เฮ้ย
ถ้ามันติดอะไรวะ
ไอ้อากาศมึงดูกูดิไอ้เหี้ย